สวัสดีครับ มานั่งคุยกับน้าโนนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาร้านลับร้านหนึ่งนะครับ ขายถูกนะครับ กับข้าว อาหารตามสั่งอะไรก็แล้วแต่นะครับสิบห้าบาทนะครับสิบห้าบาท ข้าว ข้าวราดเนี่ยสิบห้าบาทนะครับ ก็หากินยากในยุคนี้นะ แต่ราชบุรียังมีนะครับ ราชบุรียังมีนะครับ อยู่แถววัดลงช้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามีอะไรกินบ้างนะครับ มีอะไรกินบ้าง น่ากินไหมนะ เดี๋ยวไปดูกัน นี่นะครับ ชุมชนนะครับ สันคูนะครับ ที่ข้าวซอยอ่าข้าวห่อละสิบห้าบาทนะครับ อ่าเข้ามาในชุมชนนะครับ แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับ เข้ามาในชุมชนเราก็ตรงมาเรื่อยๆ ไม่ไม่ลึกนะครับ เข้ามาประมาณ ร้อยเมตรนะครับ ก็จะเจอศาลเจ้า นะครับ ร้านอยู่หลังศาลเจ้า นะครับ เนี่ยร้านอยู่ตรงนี้เลย นะครับ เนี่ย หลังอยู่หลังศาลเจ้านี่เลยนะครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ ชี้เป้าให้เรียบร้อยนะครับ ร้านข้าวสิบห้าบาทนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ นี่นะครับ หน้าร้านเนาะเข้ามาในซอย เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกซอยอีกที นะครับ เข้ามาในร้านก็ไม่ได้ร้านใหญ่นะครับ แต่ว่า กับข้าวถูกนะครับ พูดถึงผมก็มาฝากท้องไว้ที่นี่เกือบทุกวันเหมือนกันนะครับ ไปดูกับข้าวกัน
ป้าได้จ้ะเก็บ
นี่ครับกับข้าวที่มีประจำทุกวันเนาะ ก๋วยเตี๋ยวก็มีนะครับ แล้วก็มีพวกข้าวผัดผัดไทย มีเยอะนะครับ พูดถึงนะ หลายเมนูเนาะ ก็ เป็นร้านอีกร้านหนึ่งที่แบบว่า พูดถึงนะ สิบห้าบาทอิ่มได้นี่ผมถือว่าหายากแล้วนะ หายากมากแล้ว ก็ ว่างๆก็ถ้าเผื่อเพื่อนๆท่านใดนะครับ คือรสชาติเขาอร่อยด้วยนะ มันไม่ได้กินกันแบบว่า มันไม่ได้กินกันแบบว่า เอ่อ แล้วมันไม่อร่อยนะ อืม มันถือว่าอร่อยนะ ผมก็กินประจำนะ วันหนึ่ง บางทีมาซื้อ สามสี่ห่อนะ แต่เราก็ไม่ได้ ไม่ได้พูดถึง พยายามหานะครับ ร้านที่เขาไอ้นี่ แล้วก็ทำสดนะ แล้วแม่ครัวกำลังทำที่แบบ ทำขึ้นมาใหม่
แกงเก่งก็เลยไม่ทำมันสิ
ทำทำ
ใครทำลุงทำเหรอ
อืม ทำไปด่าไป
อ่า นี่มีราดหน้าด้วยนะครับ
ทำไปด่าไป
นี่
ไม่ด่านี่แปลกเนี่ย
ใช่ ผักบุ้ง
เต้าหู้ลุงหน่อยผัดถั่วงอกให้หน่อย
โต๊ะ เต้าหู้ผัดแป๊บนะทำไว้เลย
อันนี้แยกข้าวมาให้แล้วนะ
อืม
อ่ะ เอาชื่อไปก่อนนะครับ เจ๊ตุ้มนะฮะ เจ๊ตุ้มอาหารตามสั่งนะครับ เบอร์โทรตามนี้นะครับ ใครมาราชบุรีอยากมาลองลิ้มชิมรสมาได้นะครับ เป็นอาหารอาหารตามสั่ง นะครับ นะครับ ก็เบอร์โทรตามนี้นะครับ เป็นชื่อร้านเจ๊ตุ้มนะครับ อาหารตามสั่งนะครับ ก็ใครอยากมาราชบุรีแล้วอยากมาลองลิ้มชิมรสก็ลองเข้ามาดูได้นะครับ โทรเข้ามาก่อนได้นะครับ ว่าอยู่แถวไหนนะ มากลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เริ่มหิวข้าวแล้วนะครับ นี่คือข้าวนะครับ ห่อละสิบห้าบาทนะครับ แถวแถววัดลงช้างนะครับ ที่พาไปดูเมื่อกี้นี้ คราวนี้จะมาให้ดูปริมาณของเขานะครับ แล้วก็ กับข้าวของเขาแนวทางของเขาเป็นยังไงนะครับ ของผมนี่ สั่งแยกข้าวมานะครับ อันนี้คือกับนะครับ คือกับกับข้าวถ้าเป็นห่ออย่างเงี้ยสิบห้าบาท นะ เดี๋ยวผมจะแกะในห่อให้ดูด้วยนะครับ กับข้าวนี่ทำใหม่เลยนะ ผัดผักบุ้งหมูกรอบนะ ก็ผัดใหม่ นะครับ ถั่วผัดก็ผัดใหม่ ผัดสั่งตามสั่งได้เลย แล้วก็ที่มันมีอยู่แล้วก็จะทำไว้ อ่า เป็นชุดของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูในห่อนี้ก่อน เป็นตัวอย่าง อันนี้ อ่า น่าจะเป็นไก่รวนนะ เดี๋ยวผมให้ดูจำนวนปริมาณ สิบห้าบาท ยุคนี้มันหากินยากกันนะครับ อ่า อันนี้คือข้าวไก่รวนนะครับ แต่ของผม แสดงว่าแฟนผมมาสั่งแยกมานะครับ ก็คือถ้าแยกมันจะดีอย่างบางทีเรากินไม่หมด ก็สามารถเอาไว้กินพรุ่งนี้ได้ มะรืนก็กินได้นะครับ ผมแช่ตู้เย็นไว้นะครับ ก็จะประมาณขนาดนี้นี่มือผมนะ กับข้าว อ่ะ เพื่อนๆคิดดูว่า สิบห้าบาทคุ้มไหมนะครับ ถ้าคิดว่าคุ้ม ใครอยากลองลิ้มชิมรสนะครับ ก็ มาได้ที่จังหวัดราชบุรี นะครับ อยู่ตรง เอางี้แล้วกัน พิกัดง่ายๆเลย แถวแถววัดลงช้าง นะครับ ถามใครก็รู้จักนะครับ ว่าร้านไหนที่ขายข้าว สิบห้าบาทห่อละสิบห้าบาท เขาจะชี้ไปเลยนะครับ ในชุมชนนั้นนะครับ ผมจำไม่ไม่แม่นนัก ว่าชื่อชุมชนอะไรก็ดูในคลิปแล้วกันนะครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ดีกว่ากินกันดีกว่านะจ๊ะ อ่า นี่นะครับ ตอนนี้ใส่จานแล้วนะครับ ก็ถือว่าได้จานหนึ่งเต็มๆนะ ถือว่าจานหนึ่งกำลังอิ่มเลยนะครับ สิบห้าบาทนะครับ ก็ถูกแล้วดีก็มีที่นี่แหละครับ ราชบุรีนะ เดี๋ยวไปกินกันดีกว่า เออ ว่ารสชาติมันจะอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวไปกินให้ดูนะครับ เป็น ผัดถั่วงอกนะครับ ที่ผมสั่งไว้นะครับ ข้าว มันเยอะอิ่มเลยนะ สิบห้าบาทเนี่ย นะครับ แล้วก็มีปลาหน่อยนะครับ ปลานี่ซื้อต่างหากนะ สิบห้าบาท นะครับ ก็เดี๋ยวเรามากินดูนะครับ ว่ามันจะอร่อยไหม มากินข้าวกันครับ อืม ห้าบาทได้ขนาดนี้ผมว่าโอเคนะ ไม่เวอร์นะ ลองมาหากินดูจริงๆ ไม่ได้เวอร์ ขายราคานี้จริงๆ แล้วเป็นร้านลับด้วย นะครับ เนี่ย ผัดผักบุ้งเขาผัดหอมนะ ร้านนี้เขาผัดแบบเขาผัดเป็นอ่ะ อืม อืม อร่อย นะ คลิปนี้ก็นี้แหละ ประมาณนี้นะครับ ชี้เป้าให้ ร้านถูก สิบห้าบาท อาหารตามสั่งทำใหม่หมด หรือจะไปเลือกในถาดก็ได้ ไวๆเร็วๆ ร้านนี้จะเป็นขวัญใจพวกคนทำงานนะ เพราะว่ามันถูก แล้วก็ได้ค่อนข้างปริมาณอิ่มนึงอ่ะ อิ่มเลยอ่ะ ถ้าไม่อิ่มสองจานสามสิบนี่โอ้โห ตื้อแล้วนะ ไปกินข้าวกัน